สวัสดีครับวันนี้ผมพามาทดสอบนะครับ Samsung Galaxy S5 นะครับ Texture เป็นแบบนี้ด้านหลังนะครับเราปิด พอร์ตไว้เรียบร้อยแล้วได้ยินเสียงน้ำใช่ไหมครับก็คือมาทดสอบกันน้ำนั่นเองนะครับวันนี้พอดีผมมีนายแบบมาเขา กำลังอยากได้เครื่องไปทดสอบพอดีเลยนะครับ ก็ นี่เลยเดี๋ยวขออนุญาตสแกน finger scan ก่อนนะครับขออนุญาตละ ตืดอ้าว ไม่ได้ปิดก่อน ปื๊ด เอาสูงสุดไปแล้วทำยังไงเนี่ย โอเคเรียบร้อยครับไปเข้าไปที่ฟังก์ชันกล้องนะครับแล้วผมพอดีมีตัว Quick Flash นะครับก็เดี๋ยวจะให้ถ่ายวิดีโอเดี๋ยวก่อนนะครับเข้าโหมดวิดีโอเลย ปึ๊บมีเมมแล้วเอาไปเข้านะปึ๊บ แล้วเราก็จะไปให้เด็ก ที่เป็น ช่างภาพนะครับ ในแบบไม่ใช่ช่างภาพเอาในแบบครับเอาไปแช่น้ำหน่อยครับ ให้ทดสอบครับ เอาไปแล้วนะครับตอนนี้เราทดสอบแล้วครับผมกดอัดวิดีโอเลยนะครับตรงนี้กดใช้ Quick Flash อัดวิดีโอก็จะเห็นว่า อัดได้ไหม
มันได้
อ๋อกลายเป็นถ่ายภาพนะครับเพราะว่า ยังไม่ได้กดโหมดอัดวิดีโอเอาไว้นะครับ ก็จะเห็นว่านี่ครับ เป็นยังไงบ้างใช้ได้ไหม น้ำเข้าไหมเนี่ย
มันไม่เข้า
น้ำไม่เข้าเหรอ เป็นยังไงบ้างครับ Samsung X5 นะครับ อยู่ในนั้นเลยครับเอาไปแช่น้ำอย่างนี้เลยนะครับเราทำกันแบบนี้เห็นเอาอุลตร้าแมนไปดูซิอุลตร้าแมนไปดำไปดูซิเป็นไงบ้าง เครื่องยังอยู่ดีไหม โอ้โห นานเกินไปแล้วเอาขึ้นมาได้ยัง
นี่ได้เอาขึ้นแล้วไม่ สุก
เอาอุลตร้าแมนช่วยเอาขึ้นมาหน่อยครับ ไหนดูซิ ใช้ได้ไหม เดี๋ยวซิเอาขึ้นมาอีกหน่อยซิ เดี๋ยวนะ เอาขึ้นมาหน่อยครับ เอาขึ้นมาหน่อยอ้าว เดี๋ยวนะลูกเดี๋ยวนะครับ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 ตรงนี้ เดี๋ยวเอาไปกันครับ กดไม่ติดนะครับเดี๋ยวนะครับเพราะว่า มันโดนน้ำนั่นเอง ปึ๊บ อ้าว ก็ไปแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ นี่อ่างก็อ่างอาบน้ำเด็กนะครับก็ลึกไม่มากนะครับก็ประมาณสัก30 20 เซน30 เซนได้ อ่างเล็กๆ เอาไปแช่น้ำอยู่เป็นเวลาสักพอสมควรนะครับตามคลิปนี้ ก็ สภาพเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง อ๋อยังดีอยู่ดียังอยู่ดียังอยู่ดีครับยังอยู่ดียังโฟกัสได้ เอาไปดูเอาไปตรงนี้หน่อยสิ ไหนเอาขึ้นมาหน่อยสิ จมน้ำอันนี้ไว้ตรงนี้เอาไว้ตรงนี้ ไอ้เพิ่งลูก นี่ครับ เอาปล่อยน้ำไหลนะครับ
จะเอาไปอีกอีกอีก
มีคนช่วยนะครับ ล้างให้สะอาดเลยนะครับสะอาดหรือยังครับ สะอาดหรือยังครับ สะอาดหรือยังครับเอาไหมเอาหงายใหม่เอาหงายคว่ำใหม่คว่ำใหม่ อย่างนั้นแหละคว่ำใหม่ โอ้ ชัดๆเลยครับน้ำ โอเค เรียบร้อยครับขอบคุณมากเอามาเลยลูก ขอบคุณครับ อ้าวขอบคุณได้แล้วครับเสร็จแล้วครับนานแล้วครับ ขอขึ้นได้ไหมครับ
ยังไม่มี หนักเลย ลองตับเลย ยังไม่มีภาพเลย
อ๋อมันยังไม่มีภาพเลยเหรอครับ Give me please. Give me my phone please.
เราจะเอาไปแช่น้ำก่อน
Oh no, enough.
เราจะไม่ เราจะเอาไปแช่น้ำ
Come on. อึดอึดเดี๋ยว no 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 ขอกดทีหนึ่ง เกิดอาการแย่งชิงผมพี่กดปุ่มกลางกดปุ่มกลางกดปุ่มกลางให้หน่อย โอเคมีการเอามาเล่นในอ่าง น้ำนะครับเข้ากล้องอยู่แล้วลูก
ทาน้ำก่อน
อ่ะพอแล้วครับได้เวลาออกมาแล้วลูก ขอครับ Give me please.
ลงในน้ำ
Give me please. Give me please. Give me please. ก็ยังอยู่ในน้ำนะครับตอนนี้ ขอครับขอครับ
น้ำยังไม่
ก็ในแบบเรานี้ขอบคุณมากนะครับขอหน่อยครับ มันไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวน้ำมันเข้านะครับ จะได้มาดูน้ำเข้าจริงหรือเปล่าหรือน้ำมันไม่เข้าครับ
น้ำน้ำมันเข้าไปเข้า
น้ำไม่เข้าเหรอครับแล้วข้างหลังล่ะครับ ตอนแรกอย่างนั้นมันไม่เข้าเหรอครับเข้าลำโพงหมดแล้วมั้งครับ อ่าฮะ โอเคไหมจับตรงนี้จับฝั่งนี้จับตรงนี้ ก็เห็นเลยนะครับ ขอบคุณครับเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ได้มาแล้วอยู่ในมือตอนนี้ก็คราบน้ำบานเลยครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็มา ดูกันเลยหมาดๆนะครับนี่คือยังมีร่องรอยของน้ำอยู่เลยนะครับ นี่พอต่างๆคิดว่าน่าจะปิดสนิทแล้วล่ะ สนิทหรือเปล่าเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าเครื่องเป็นยังไงบ้างมีเอฟเฟกต์หรือเปล่านะครับ นี่รอยน้ำคราบน้ำยังมีอยู่ อีวางด้านหลังไปก็อาจจะเช็ดไปแล้วนะครับอ่ะโอเค นี่ครับ คราวนี้ อาจจะต้องมาดูกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้าง ยัง touch screen ได้ไหมเนี่ย ออกมันยังมีคราบน้ำติดอยู่นะครับ ต้องเช็ดให้แห้งเขย่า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  ยังมีน้ำติดอ๋อยังมีเศษน้ำอยู่เลยอะ คราวนี้สงสัยจะต้อง เราจะต้อง แกะฝาก่อนละฝาหลังนะครับเดี๋ยวแกะฝาหลังดู ปึ๊บ นี่ครับ ด้านในก็มีรอยน้ำนะ จะเห็นว่า โอ้ นี่ครับ มีคราบน้ำนะครับ ไม่แน่ใจว่าเข้ามาจากส่วนไหนเหมือนกันโอเค เรา แต่เครื่องยังใช้ได้เนาะ เช็ดเช็ดเช็ดหน่อยครับเช็ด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  ฝาก็เช็ดหน่อยครับฝา เช็ดฝาเช็ดฝาเช็ดฝาให้เรียบร้อยครับ โอเค ครับตัวเครื่อง ทัชสกรีนจะเป็นยังไงเนี่ย ตรงนี้ยังมีคราบอยู่ไหม ก็เท่าที่ดู ไม่เห็นแล้วนะครับเราเช็ดคราบน้ำไปแล้ว ถอดแบตดูดีกว่า ด้านในมีไหมเอ่ย ไม่มี คราบน้ำด้านในตรงพวกแบตอะไรไม่มีนะครับ ตรงพอร์ตล่า สำคัญเลยปกติพอร์ตก็คือเปิดตรงนี้ได้นะครับนอกจากฝาหลังแล้วจะมีพอร์ต USB 3.0 ตรงนี้นะครับเดี๋ยวนะครับปึ๊บเห็นหรือยังเอ่ย ก็ไม่เห็นมีคราบน้ำนะครับ เขย่าดูมีไหม ไม่มี อ๋อแห้งเนี้ย แห้งมือดีครับ แสดงว่าไม่เข้าจริงด้วยตรงพอร์ตนี้ ก็ค่อนข้างแน่นหนาเนาะ แต่รู้สึกว่าด้านในตะกี้นี้อย่างที่เห็นกันครับว่า เฮ้ยมันก็แอบมีเข้ามาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้น กันน้ำได้จริงครับใช้งานได้แต่ว่าคราวนี้ พยายามนะครับ ถ้าหากเล่นสงกรานต์ก็โอเคละในระดับหนึ่งก็ระวังเรื่องแป้งกันนิดนึงแล้วกันนะครับถ้ามันเป็นคราบแข็งๆ เปิดเครื่องก่อนละกัน ดึงมาแล้ว ยังได้อยู่ใช่ไหม ครับ เดี๋ยวเราก็ มาลองดูกันนะ ก็ใช้ ยังได้ไหมเอ่ยจำแนก เซ็นเซอร์อาจจำแนกได้ ทัชสกรีนได้ ดึงได้แล้วครับ ไปที่กล้อง ถ่ายภาพเป็นไงบ้าง อ้าว อ๋อก็พอดีมันเพิ่ง เริ่มใช้งานนะมันก็เลยมีการอัปโหลดข้อมูลนิดหนึ่งอาจจะ สะดวกในช่วงแรกนะครับโอเค กล้องเราต้องเอาเสียงเนาะ เพลงอยู่ไหนเอ่ย music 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 ต้องเข้าไปที่ ตึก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  ก็มีน่าจะเสียงดังฟังชัดนะเท่าที่ดู โอเคเพิ่มเสียงครับ แทร็กโปรดเรามีอะไรอยู่บ้างเนี่ย มีอยู่เพลงเดียว ก็เดี๋ยวดูครับ ตัวอย่างเสียงดังฟังชัดครับ ค่าทั้งหมดโอเค แต่ผมรับรองว่าผมปิดแน่นสนิทดีนะครับเพราะตะกี้ตอนเปิดฝาแกะออกมานะครับก็ มันปิดสนิทอยู่ก็แกะยากอยู่นะครับอันนี้ก็สนิทเหมือนกันนะครับ เสียงก็ใช้ได้นะครับไม่มีแตกไม่ลำโพงอะไรนะครับ มีน้ำอยู่ไหมโอเคไม่มีได้ครับก็ประมาณนี้ครับสามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับเสียงยังอยู่ดังดีมากเลยนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามชมครับสวัสดีครับ